กาญจนบุรีรวบหกล้อบรรทุกแรงงานเถื่อน หนึ่งร้อยแปด ชีวิต ตำรวจทางหลวงกาญบูรณาการหลายหน่วยไล่สกัดกลางเมือง พบซุกในตู้ทึบ ปลอมสติกเกอร์ปลากระป๋องอำพรางสายตา เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงกาญจนบุรี ร่วมกับฝ่ายปกครอง อำเภอเมืองกาญจนบุรี กองร้อยรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ทหารการข่าวกองกำลังสุรสีห์ กองพลทหารราบที่ เก้า และเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองกาญจนบุรี บูรณาการกำลังร่วมตรวจสอบติดตามการกระทำผิดกฎหมาย ภายใต้การอำนวยการของนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรีพรศักดิ์ เลารุจิวาลัย ผู้บังคับการตำรวจทางหลวง พลตรีณัฐพงศ์ อัศวินวงศ์ ผู้บังคับการกองพลทหารราบที่ เก้า นายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี พันเอกคทาวุฒิชัยยัง รองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดกาญจนบุรี และพันตำรวจโทโจ เสาประโคน สารวัตรสืบสวนสอบสวนทางหลวงหกกองกำกับการสองบกทางหลวง ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ร่วมออกตรวจสอบปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมายในพื้นที่ ในระหว่างการลาดตระเวนบนถนนสาย สามสองสาม ขาเข้าเมืองกาญจนบุรีบริเวณหมู่ที่ ห้า ตำบลหนองบัว ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่พบรถบรรทุกหกล้อ ตู้ทึบยี่ห้อฮีโน่สีขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ขับมาในลักษณะผิดสังเกตเหมือนบรรทุกของหนักเกินปกติ จึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามตรวจสอบ เมื่อรถคันดังกล่าวเลี้ยวเข้าซอย วัดเขาเมงอมรเมธ เจ้าหน้าที่จึงเข้าทำการสกัดจับบนถนนสาย หนึ่งห้าศูนย์สองเจ็ด บ้านเขาเมงหมู่เจ็ด ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองกาญจนบุรี พบคนขับชื่อนายบัวไม่มีนามสกุล อายุ ยี่สิบแปด ปี ชาวมอญ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ทำหน้าที่ขับพาแรงงานต่างด้าว จากการตรวจค้นภายในตู้ทึบ พบแรงงานชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน หนึ่งร้อยแปด คน แบ่งเป็นชาย เจ็ดสิบ คนและหญิง สามสิบแปด คน สภาพอิดโรยเบียดเสียดกันอยู่ในตู้ ซึ่งมีเพียงช่องระบายอากาศเล็กๆ สามช่อง ด้านบนของตู้ นอกจากนี้พบว่าที่พื้นมีสัมภาระเรียงราย ใช้เป็นที่นั่งและที่ยืน ตรวจสอบพบป้ายภาษีระบุทะเบียน แปดสองหกสี่เจ็ดเจ็ด สมุทรปราการ หมดอายุ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่จากฐานข้อมูลกรมขนส่งระบุว่ารถคันดังกล่าวแจ้งยกเลิกการใช้งานแล้ว ขณะที่ตู้ทึบภายนอก ถูกติดสติ๊กเกอร์โลโก้ปลากระป๋องยี่ห้อดังเพื่ออำพรางสายตาไม่ให้เจ้าหน้าที่สงสัย เจ้าหน้าที่ได้นำแรงงานทั้งหมดไปบันทึกการจับกุมที่หอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอเมืองกาญจนบุรี โดยมีนายวุฒิพงศ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางมาร่วมสอบสวน จากการสอบปากคำนายบัวให้การสารภาพว่าได้รับจ้างขนแรงงานต่างด้าวจากพื้นที่อำเภอไทรโยคมาส่งต่อในพื้นที่ใกล้จุดเกิดเหตุได้ค่าจ้างเที่ยวละ เจ็ดพัน บาท และเคยทำมาแล้วสองครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามโดยจะมีรถอีกคันมารับแรงงานไปต่อยังพื้นที่ปลายทาง ทั้งเส้นทางหลักและทางมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหานายบัวฐานซ่อนเร้นช่วยเหลือ หรือช่วยด้วยประการใดๆแก่บุคคลต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เพื่อให้พ้นจากการจับกุม ส่วนแรงงานต่างด้าวจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด คน ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กีรติก้อนทองคำข่าวภาพจังหวัดกาญจนบุรี พี พี News Thailand รายงาน